ทีเนี้ยเรามาดูอนาคตของยุคแอนโทนี ฮัตสันกันหน่อย กับ ทีมชาติไทยชุดหลังจากนี้นะ คือผมแค่รู้สึกว่าทุกๆอย่างใดๆหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำเพื่อการประสบความสำเร็จเพื่อพิสูจน์ผลงานของตัวเองเท่านั้น จะไม่มีการวางโครงสร้างเหี้ยทั้งสิ้น จะไม่มีการวางโครงสร้างระบบเยาวชนหรือว่าดาวรุ่งที่จะโผล่ขึ้นมาในทีมชาติชุดใหญ่ทั้งสิ้น เพราะว่าเขาจะใช้งานผู้เล่นในกลุ่มที่เขาจะใช้งานได้เป็นหลักเท่านั้น มันคนละเวกันกับเวของอิชิที่จะสร้างตัวผู้เล่นเยอะๆนะ ทีนี้เนี่ยการเลือกตัวผู้เล่นของฮัตสันก็จะเต็มไปด้วยความกดดันว่าไอ้ตัวเล่นดีจะเล่นได้หรือเปล่าอ่าตามมาด้วยไอ้ตัวเก่าๆเนี่ยจะยังเล่นอยู่ไหม และที่สำคัญคือจะต้องเป็นแชมป์ด้วยเพราะว่าคู่แข่งก็มีตีนโดยเฉพาะคู่แข่งอย่างเวียดนามและอินโดที่มีส้นตีนมากพอที่จะชนะพวกมึงได้รวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วย เอ่อผมมาประมวลมาแล้วว่าอนาคตของทีมชาติในยุคฮัตสันจะเป็นยังไง อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นเร็วๆนี้ก็คือพฤศจิกายนเนาะ ว่า เราจะได้ทรงไหนออกมาได้ตัวประมาณไหนออกมา ผมแค่รู้สึกว่าตอนนี้ ทางสมาคมก็ต้องขอร้องสโมสรว่าถ้าสมมติว่าไม่เจ็บจริงๆอย่าถอนเพื่อได้ตัวที่ดีที่สุดมาให้กับแอนโทนีฮัตสันในการเสิร์ฟ ทีมเอ่อเขาเรียกว่าทีมงานของฮัตสันในการที่จะทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จให้ได้ชนะให้ได้ชนะศรีลังกาให้ได้ก่อน แล้วมันจะคลายความเขาเรียกว่าคลายความรู้สึกลงได้ระดับหนึ่งถามว่าเล่นดีเล่นไม่ดีเนี่ยมีทรงไม่มีทรงเนี่ยยังไงก็ต้องชนะก่อนก็ต้องชนะให้ได้ก่อนจะชนะ หนึ่งศูนย์ หรือจะชนะ สองศูนย์ หรือจะ สองหนึ่ง หรือจะเฮียอะไรแต่ต้องชนะก่อนไม่มีทางเลือกอื่นเป้าหมายคือเป้าหมายเดียวคือต้องชนะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะรวบรวม สมาชิกทีมชาติที่อยู่ในข่ายทั้งหมด กลับเข้ามาอยู่ในทีมชาติตัวเก่าตัวไม่เก่าตัวดาวรุ่งอันนั้นอนาคตทีเนี้ยปัญหาของมันก็คือพอฮัตสันเนี่ยเลิกที่จะให้โอกาสดาวรุ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เลิกทั้งหมดแต่เพียงแค่ดาวรุ่งบางคนที่อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเขาก็จะถูกผลักให้ไปเล่นในชุดเล็ก อ่าแล้วก็มาดูเลเวลในการติดทีมชาติในยุคอิชิมาก่อนอ่ะอย่างเสกสรรอาจจะอาจจะขึ้นมามาได้เพราะปริ่มๆแล้วเพราะว่ามีสิบกว่าเกมแล้วในทีมชาติชุดใหญ่ เอ่อเขาก็จะอันนี้ประเมินนะประเมินนะไม่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ประเมินจากข้อมูลแล้วก็ประเมินจากที่เขาเล่าเมื่อวานนี้ว่าเขาก็เคยทำเด็กมามีโครงสร้างที่เขาทำมาอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ จะต้องทำในรูปแบบของการเอาผลงานมาก่อนแล้วสร้างทีหลัง อ่าผลงานมาก่อนสร้างทีหลังกลับกันกับอิจิที่สร้างมาแล้วเนาะผลงานมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอีกแบบหนึ่งคนละแบบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่ฮัตสันมองแล้วก็ในสิ่งที่ฮัตสันทำเนี่ยเป้าหมายอย่างเดียวคือต้องชนะเท่านั้นในทุกๆรายการ อ่าในทุกรายการรวมไปถึงอุ่นเครื่องหรือว่าอะไรก็ตามด้วยนะครับแต่เป้าหมายหลักของทีมชาติไทยมันมีสองรายการในอ่ามีสองนัดในปีนี้และปีหน้าคือ เอ่อเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกับศรีลังกาแล้วก็เติร์กเมนิสถานเท่านั้น เกมอื่นๆเนี่ยจะเป็นเกมอุ่นเครื่องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องผ่านวิกฤตสองเกมนี้ให้ได้ก่อนก็ต้องเรียกตัวที่ฟูลที่สุด เท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะต้องลืมไปว่าเขาก็จะน่าจะตัดออกไปว่ากับการที่คงจะไม่เรียกดาวรุ่งเข้ามาอยู่ในทีมชุดนี้มากเพียงพอนัก อ่า มากเพียงพอนักนะครับ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะดีหรือมันไม่ดี ไว้รอให้เขาได้เล่นแล้วเห็นก่อน เราถึงจะมาวิจารณ์กันอีกทีว่าดีไม่ดี ตอนเนี้ย ทุกคนด่าหมด ทุกคนด่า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 ทั้งนั้นที่แอนโทนี ฮัตสันเองก็ยังไม่ทำเหี้ยอะไรผิดเลย เขาแค่มารับงานต่อจากคนที่พวกมึงรักเท่านั้นเอง timing อย่างที่บอกไปครับ timing ในการปลดครั้งนี้มันแตกต่างกับยุคพี่ออสนิดนึง ตรงที่ในยุคพี่ออสที่ปลดพี่โก้เนี่ย คือตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่กระแสพี่โก้ไม่ดีแล้วแพ้ญี่ปุ่นด้วย คนไทยตั้งความหวังกับฟุตบอลโลกหนนั้นไว้เกินเบอร์ไปหน่อย ถ้าในยุคสิบปีที่แล้วกับยุคตอนนี้ผมมั่นใจว่าคนไทยเข้าใจกับสถานการณ์ฟุตบอลไทยดีพอสมควร แต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคที่กระแสของโซเชียลมันมา เอ่อมีคนเห็นไทยเล่นแบบตีกิตาก้า แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะสู้ญี่ปุ่นได้ แต่สุดท้ายเราสู้ไม่ได้หรอกครับ ยังไงเราก็สู้ไม่ได้กับวิธีการแบบปลอมๆของเรา ติกิตาก้าแบบปลอมๆของเรามันสู้ไม่ได้หรอกครับ มันสู้ฟุตบอลที่เขาเคลื่อนที่กันอยู่ตลอดไม่ได้ เพราะว่าเขาเคลื่อนที่ได้ดีกว่าเรา ปลดพี่โก้ออก คนแบ่งเป็นสองฝั่ง คน support และคนไม่ support พอเอารายวัตเข้ามารายวัตแพ้ คนที่ฝั่ง support พี่โก้ก็กลับมาด่ารายวัต timing ของพี่ออสเนี่ย อย่างน้อยนะ ถึงเขาจะรู้เรื่องฟุตบอลน้อยเนี่ย แต่แกก็ทำ timing ได้ดี แกใช้ช่วงเวลาที่พี่โก้กำลังเป๋เตะตัดขาพี่โก้เลยเปี้ยงตัดไล่ออกจบ เขาใช้เวลาช่วงที่บอลแม่งแพ้ แล้วตัดรายวัตออกเลย แพ้แค่เกมแรกเกมเดียวกับอินเดีย ตัดรายวัตออกเลย แพ้ สี่หนึ่ง วันนั้น เขาใช้เวลาช่วงนิชิโนะกำลังเป๋ เรียกตัวไปไม่ประสบความสำเร็จปลดนิชิโนะแม่งเลยทั้งนั้นที่นิชิโนะอาจจะทำได้ดีหลังจากนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ แต่เราไม่รู้ไง เพราะว่าผลงานของเรามันผลงานนิชิโนะตอนนั้นมันมั่วไปหน่อย อ่า ก็ปลดเลย แต่ timing ของพี่ออสจะดีอยู่เสมอ ถ้าสังเกตอ่ะ ส่วน timing ของมาดาของมาดามก็อย่างที่บอกไปนะเขาพลาดมาสี่วันแล้ว ติดกันเลยแบบติดติดกันเลย พลาดเอามาสี่สี่วันติดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะถูกไปขมวดตอนที่แอนโทนีฮัสซันได้แสดงฝีมือแล้วว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนกับฟุตบอลไทยหลังจากนี้ที่อยู่ในมือของเขานะครับ การเปิดตัวเขาโน่นนี่นั่นอ่ะเราว่ากันไปแล้วเนาะคงจะไม่ต้องมานั่งพูดกันว่าแม่งไอ้เหี้ยหัวควยไม่ไปไว้ไอ้สัตว์อะไรอย่างนี้อ่าแต่ตอนเนี้ย เรากำลังจะมองถึงว่าแนวทางของเขาจะเป็นยังไงเรายังไม่เห็นฝีไม้ลายมือเขาแบบจริงจังเลยเราเห็นแค่ทำ บี จี ตอนเราทำตอนเขาทำ บี จี ก็บอลก็พอใช้ได้ แต่เราไม่รู้ว่า จะทำได้ชนะใจแฟนบอลเหมือนที่เซนเซทำไหมคือตอนเนี้ย มันมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เว้ย มันกลับไปเป็นอิชิแบบเดิมไม่ได้แล้วมึง เขาอะเราอะปฏิบัติไม่ดีกับเขา เขายังรู้สึกดีกับเราอยู่เลย ผมก็เสียดายกับสิ่งที่เขาทำให้ ผมเสียดายความรู้สึกของเขาด้วย แต่เราต้องไปข้างหน้าแล้วว่ะ เราจะนั่งด่าสมาคมด่าคุณแป้ง ด่าพี่ตุ๊ก ด่าอาจารย์หลังอีกกี่สิบวันเนี่ย อิชิเราก็ไม่กลับมามึง ตอนนี้มันต้องไปข้างหน้าแล้ว แล้วเราก็รอดูว่าแอนโทนี ฮัตสันเนี่ย มันจะทำทีมได้ดีขนาดไหน ถ้ามันทำได้หัว มึงรอซ้ำได้เลย ไอสัตว์โค้ชที่มึงเลือกมาโคตรกากไอ้เหี้ย กากกว่าอิชิมึงจะเลือกมาทำไม มึงเลือกเอาใจใช่ไหม มึงก็ไปด่าพี่ตุ๊กด่าอาจารย์หลังอีกทีนะ ตอนนั้นก็ได้ ถูกป่ะ แต่ถ้าสมมติวันดีอ่ะ มึงจะขอโทษเขาไหมล่ะ มึงไม่มีทางทำอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงรอดูก่อน มันสี่วันแล้วมึง มึงต้องรอดูก่อน แล้วที่สำคัญคือ ยิ่งมึงซ้ำเขาแบบเนี้ย เขาไม่อยู่ให้มึงด่านานนักหรอก เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วมึงคุณแป้งอ่ะ เขาจบนายกสมาคมปีนี้ปีที่สองแล้วใช่ป่ะกำลังจะเข้าปีที่สามแล้วอ่ะสองพันยี่สิบเจ็ดเขาก็ไปแล้วมึง เขาไม่อยู่นานที่พวกมึงด่าหรอก ปีกว่าๆเองไอ้เหี้ย รวมๆกันไม่ถึงสองปีเลย เดือนกุมภาเดือนมีนาเขาเลือกตั้งใหม่แล้วสองพันยี่สิบเจ็ดอ่ะ ถูกปะล่ะ เขาจะรอให้จบเอเชียนคัพแล้วเขาก็เลือกตั้งใหม่ก็ได้เหี้ยแค่นั้นเอง เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว กูมั่นใจเขาไม่ลงสมัยสองแน่ๆ ทีเนี้ยมึง มึงค่อยมาดูกันว่าหลังจากที่มึงมึงด่ากันแล้วมึงจะทำอะไรให้มันกลับมาได้บ้าง มึงจะยัง support กันอยู่ไหมกับฟุตบอลไทย เป็นไปได้ไหมครับที่เปลี่ยนตอนนี้เพราะฝ่ายเทคนิคคิดว่าอิชิอาจจะพลาดแน่เลยเลยเอาฮัสซันมาทำแล้วถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องจ่ายเงินเดือนรอไปเรื่อยๆ เออผมจะบอกว่าเขาคิดแบบนั้นก็ไม่ไม่เชิงทั้งหมด แต่เขาคิดว่าอย่างนี้ วิมลจันชุมเขาคิดอย่างนี้ครับ เขามองว่าสองเกมเนี้ย เติร์กเมนิสถานกับศรีลังกาเนี่ย มันมันพอ พอดีตีนอ่ะ ถ้าผมพูดแบบง่ายๆ คือเอาจ่าเฉยมาทำอ่ะ ก็ยังชนะศรีลังกา แต่อาจจะชนะแบบบอลไม่มีทรงอ่ะ แต่ถ้าเขาเรียกตัวแบบตัวที่เคยติดกันมาแล้วเล่นอ่ะ มันไม่ต้องมีทรงก็ได้ เพราะว่าคลาสบอลมันก็ดีกว่า ถูกป่ะอ่ะมึงลองคิดสภาพ อ่าประตูปฏิวัติอ่าเซนเตอร์เป็นอ่า เป็นพรรษาแล้วกันอ่ะพรรษาก็ได้อ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ลงอยู่ต่อเนื่องเนาะ กับ เอ่อ ใครดีวะ สลิงคานอ่ะอ่ะโจนาธานอ่ะพรรษาคู่โจนาธาน อันนี้คู่ เอ เอฟ เอฟ นะเว้ย คู่ เอ เอฟ เอฟ มาโน่นะเว้ย เออ พรรษาคู่โจนาธาน ประตูปฏิวัติ ขวาเป็นทิตองโดไม่เอาเงี้ยไม่เอาทิตองโด <laughs> วันนี้เปิดบอลแล้วอยากเปิดหน้าชิบหายนั่งดู ขวาเป็นเอ่อนิโคลัส ซ้ายเป็น เควิน หรือธีราทรอ่ะธีราทรก็ได้เอามาก่อน ตอนนี้ธีราทรมาก่อน ตรงกลางเป็นเอ่อ เป็นใครดีวะ กันธนวัฒน์เวียเทพป้อมพันธ์เจชนาทิพย์อ่ะผมว่าสวยอยู่นะ ขวาขวาเป็นแบงค์อ่าขวาเป็นแบงค์สุพนัท ซ้ายเป็นเช็คสุภโชคหน้าเป้าอาธีรศักดิ์ก็ได้ธีรศักดิ์ฟอร์มดีกว่าสุภชัยแต่ถ้าเอาเก่าก็เอาสุภชัยแต่ถ้าเอาเอาธีรศักดิ์ฟอร์มดีกว่าเฮ้ยทรงนี้ผมว่าไม่แพ้เถียงกานะ เอางี้ไม่เอากูไปเป็นโค้ชแล้วกูจัดได้ตัวอย่างงี้กูไม่กูกูไม่แพ้เสียงกาไอ้สัตว์เออถามมันทำไงเอามึงเล่นกันไปเลยเฮียเชื่อกู เล่นกันทรงเนี้ยไอ้พวกที่มันลงไปอ่ะมันก็จะเล่นไม่แพ้ไม่พวกมึงด่าหรอกเชื่อกู